มันเก็บสถิติเลย
ไอ้โหมดหนึ่งโหมด โหมดเหี้ย ที่แม่งเล่นตำแหน่งเหี้ยก็เล่นจะเล่นเล่นตัวเหี้ยก็เล่นเลย
เฮ้ย มันเจอกูมันเจอกู
ไอ้อยู่ไหนวะ อืมมีดิสคอร์ดเนี่ย
ไอ้ฮิวฮิว
ไอ้เตี้ยจะตายเตี้ยจะตาย โอ้เอา
เหี้ยคุยไม่โดนเลยวะ เฮ้ย
กูตาย
เพื่อเพื่อตาย
กูตาย
เฮีย
โอ้ นี่มันรู้ได้ไงวะ
มันมาแล้วไอ้ที่อ่ะ
ไอ้ขัดสวย หล่น
โหปลามั่วด้วยแม่งเลย
หมอตาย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 เพื่อนเฮ้ย
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเพื่อน
เฮ้ย
มีฮิวอยู่เพื่อนมีฮิวอยู่เพื่อน
สวย
อันนั้นแน่อันนั้นแน่
เข้าหัว สวย
อ่าตาย
เฮ้ยใครโดดมา
โอ้
แล้วเป็นชุบ
อุ้ยบอลหลุดแล้วนี่คิว
เฮ้ย
ตื่นเลยมันข้างล่างไปเลยเรือกระลากไปเลยคือ
หลุดแมปเลยเฮีย เอ้ยมีโทโยไซ
อ้า
ไปเลยบ๊อบ สวยเพื่อน
เจ็บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยที่กูยิงคนดาวไม่เสร็จไอ้เหี้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยมีฮิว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 น้องมีฮิวเออฮิวพังไปแล้ว
ต่อยมันต่อยมัน
เงยหน้าไปยิงมาซี่นะ
อุ้ย
อืม
กูตายไอ้เหี้ย
โอ้โหเออ ที่ดูฟิล์มมันเกาไปอ่ะ
เดี๋ยวพี่จัดให้น้อง ไอ้เหลือมึงคนเดียวนะ
ว้ามาไม่ทัน มันมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหแรงจัด
กูโดนโดนจำหน้ากูตายเลยไอ้เหี้ย
ตาย
มึงมึงโดนกลางวงเลยเพื่อนกลางวงมาแรง
สามร้อย
เหี้ย อืม
กูตายเนี่ย
เฮ้ยบ๊อบ
โอ้ย แรงกว่านี้คิวแรงกว่านี้คิว
เดี๋ยวมันฮิวมันฮิวสู้เฮียมันฮิวสู้
กูทำเหี้ยไม่ได้เปิดแอนติก็นี้ เสียงมึง
มาโดนบ้างไหมเนี่ย
เอ้า นิวฟิต โอเคแต่กูยิงหัวไม่ตาย
มันมาเราน้องชาย
อ๋อ
โอ้ยกดเหี้ยกด E ไม่ถ่าย กดคิวไม่
กูว่า ไอ้ที่มันเอาแต่กูนะอยู่ดูไปต้นตีนหมานี่
โห เออ
แม่นจังวะ
ตุ้ม
ไหนไปไหนมาได้ ขอขอมึงก่อนละกัน ข้างบนข้างบนหัวเพื่อนข้างบนหัว
ไปขึ้นได้ขึ้นไปเลย
เป็นไง
นั่นน่ะเด็ก
นั่นดิ
นี่ไงคิวขึ้นไม่หยุดไอ้คิวขึ้นไม่
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยตัวมันเตี้ยกูยิงไม่ได้ขึ้นบันไดตัวมันเตี้ย โอ้ยฟาลา
อืมโอ้ยไอ้ที่เป็นฟิตต้นตีนหมาเอาบูลลี่เอาบูลลี่กัน
เอ้ย
อ๋อโดนต่อย
เตียงมันมันเตียงดักมันเตียงดัก
งอแงกูกูร้องไห้นะไอ้เหี้ยเอาแต่กูไอ้เหี้ย
หัวหัวบนหัว
เออ โอ้ ได้เลยกูเป็นตัวเลยทีนี้
ไม่ได้น้อง ซัพพอร์ต
เหี้ย เมื่อว่าเว้ยอย่างเงี้ยว่าจะในตัวแต่สไปเดอร์แมนมาล้วงไอ้เหี้ย
มาอะไรวะเพื่อน
อืม
มึงพูดอะไรอ่ะ
อุ๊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 
แล้วก็เจอแต่สไปเดอร์แมน
เยอะเล่นละครป๊อปอายเหรอ
ไม่เห็นเจอ
อืม
มันอยู่นี่อยู่กินขนมกินช็อกโกแลตอยู่อ่ะ
อร่อยจัด
อืม
ปลาตาย ตาย แล้วต่อเพื่อนสวย
ดูปิโลดู
อืม
ที่อะไรวะ
ปิโล
ตายสาม
ตายหมดตายหมดไอ้เหี้ยไว้เอาไว้เอาลูกของลูกของ
เฮ้ย
อืมอืม
ตายหมด
เฮ้ยเลือกเสริมพลังคืออะไรวะเฮ้ย ควบคุมการยิงทีละนัดเดอาร์ติเบตสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เชี่ยเดี๋ยวนี้มีระบบอัปเกรดอัปเกรดอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮียควบคุมแรงดีดปืนปะ
ก็มึงรู้แล้วเลยไม่ได้พูด
ไม่กูไม่ได้แพดเลย กูไม่คิดว่าเราจะได้กลับมาเล่นเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งอะ กูคิดว่าเราเราจะไป Marvel Rivals กันต่อไป
มาเวลไม่มีใครเล่นมีอ้ำเล่นคนเดียว
อืม
ตาย
แค่เอา
อ้าว
ตายต้องถามเอ้ยนี่นี่ดีเอาเลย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 เฮียเนี่ยเอาเลยเฮียเนี่ย
มาลาก่อนเฮียตัวใครตัวมัน
เออปอมปอมปอมเดือดเต้นเดือดแพ้เต้นเดือดแพ้
เอากูกูมาเอากู
อืม
อ้ำไปเจ็บเพื่อน
โอ้โหกูเซฟแล้วไอ้เฮีย
เพื่อนตายไปสาม ไม่คิดว่าปลาร้าไม่จะโดนกูเฮดช็อตตายห่ากู
โอ้โดนขัดไอ้เหี้ยเอ้ยโดนฟิตแม่งเกมเร็ว
อ่า ใหญ่กูแบบเบ่งกล้ามตัวใหญ่ได้มึงเนี่ยดูปิด
เฮ้ยมีให้กูเลิกเสริมพลังอะไรอีกกูจะแพ้แล้วไอ้เหี้ย
มันมีสองเวลเวลสองกับเวลสาม
เย้ย
ไม่เป็นไรเว้ยคิวเรียนรู้เรียนรู้
ที่เหลือมัน
ที่นี่โรเพเป็น
โอเคแล้วเนี่ยเลย
โอ้ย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 
อืมตาไล่เฮีย
นายนาย นายโดนต่ออัดกำแพง
นั่นไม่ใช่กู
กู
เออใครวะ
กูดิเฮียกูดิ
มึงเหรอ <laughs>